ข่าวสำคัญสำคัญวันนี้นะครับ ผมนำรายการข่าวสำคัญวันนี้ ข่าวนี้ อย่าหาว่าผมเป็นพวกไสยศาสตร์นะ เรื่องที่ผมคุยกับท่านวันนี้เนี่ยผมบอกปรากฏการณ์ของคุณทิวากรเนี่ยมันต้องมองต่อถึงตอนจบ แล้วผมก็อธิบายเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆมาให้ท่านดู คนไทยนี่เชื่อหมอดูครับ เชื่อหมอดู ว่ากันจริงๆแล้วหมอดูเนี่ย เขาก็มีเลิกผานาทีของเขา แต่ว่าสถานผมไม่เชื่อว่าหมอดูเนี่ยไม่ดูสถานการณ์ทางการเมืองเป็นจริงเลยผมว่าเขาอ่านหนังสือพิมพ์เหมือนกันดูทีวีเหมือนกัน แต่อ้าวแล้วสุนัยถ้าไม่เชื่อแล้วไปพูดอ้างเขาทำไม แต่มีจำนวนประชากรส่วนหนึ่ง เชื่อหมอดู ถ้าประชากรไม่เชื่อถ้าไม่มีคนเชื่อเลยนี่หนังสือพิมพ์ก็จะไปลงทำไมหน้าหนึ่งไทยรัฐเดลินิวส์อย่างเงี้ย ดังนั้นการติดตามสถานการณ์เนี่ยครับมันต้องติดตามจากอารมณ์ของประชาชนด้วย นี่คือการวิเคราะห์ข่าวและการมองสถานการณ์ว่าสังคมมันเคลื่อนยังไงนั้นต้องดูทุกกระบวน โดยเฉพาะกระบวนที่ประชาชนเชื่อถือ ประชาชนให้ความสำคัญ เราไม่ทิ้งแม้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์ แนวหน้าลงข่าวโหนโสรจะทักดวงเมืองตกเคราะห์รุนแรงที่สุดประวัติศาสตร์ประเทศวิกฤตทุกด้าน คือโหนไม่ต้องบอกแล้วครับก็ตัวเลข GDP มันก็บอกแล้วส่งออกก็ติดลบ GDP ก็ติดลบ นะครับ การเงินการคลังก็ ยอบแยบไปหมด แต่หมอดูเขาบอกว่ามันจะหนักมาก เขาบอกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป นายสุนัยคนนี้ ก็นั่งไม่ได้นั่งทางในนะครับนั่งทางสุนัยผมก็บอกว่าใช่ เดือนกรกฎาคมเนี่ยผมกำลังดูว่าดูที่จะปรับครม.ได้ไหม เห็นนาย ประยุทธ์พยายามจะบอกว่าจะปรับครม.อย่างนั้นอย่างนี้เป็นเรื่องของผม แล้ววันนี้ท่านมาดูนะฮะ มาดูหนังสือพิมพ์หน่อย วันนี้นายสมคิด หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พาดหัว นายสมคิดนี่โม้มาตลอดนะครับ5 ปีมานี่เศรษฐกิจดีดีอย่างนี้ ขนาดเกิดโควิดบานเบอะมาแล้ว รับทัวร์จีนที่ติดไข้เข้ามาในประเทศไทย นายสมคิดยังบอกว่า เศรษฐกิจไทยแข็งแกร่ง โรคระบาด ไวรัสตัวนี้ไม่มีผลกระทบ วันนี้บอก อย่ามาโทษนะ <laughs> คุณสมคิด พาดหัวไทยรัฐบอกอย่ามาโทษว่าผมเป็นคนทำเศรษฐกิจพังนะสมคิดโวย ตีกันเรื่องการปรับครม.นี่ไทยรัฐเขามองอย่างนั้น แล้วผมจะให้ท่านดูอันนี้นะครับ อันนี้การปรับครม.เนี่ยมันกำลังมาถึงจุด ที่กำลังจะเกิดเรื่อง ใครบอกว่าสมคิดไม่มีพิษสง สี่กุมารไม่มีพิษสงมาดูข่าวนี้หน่อยสิครับ มติชนลง สมคิดเผย กรกฎาคมนี้บริษัทจอปิดตัวอีกเพียบ ส่งผลคนตกงานกลับถิ่นฐานอีก2 ล้านคนครับ เป็นยังไงครับ นี่แหละผมมองว่านี่คือพิษสงของสมคิด ที่จะต้องตกจากเก้าอี้ และเป็นการโยนหินถามทาง บอกกับประยุทธ์ว่าตกงานผมออกจริงหรือเปล่า ถ้าออกจริงนี่ผมมีฤทธิ์เดชมากกว่านี้อีกนะ นายสมคิดนี่ ที่พูดเรื่องนี้นี่ เป็นการไปพูดในงาน นะครับไม่ใช่อยู่ๆมานั่งพูดนะอาศัยจังหวะครับ อาศัยจังหวะ ที่ไปพูดใน งานเศรษฐกิจอันหนึ่ง นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ เผยผลจากโควิด -19 ธุรกิจ จอปิดตัวเพียบในเดือนกรกฎาคม ทำให้คนตกงานกลับถิ่นฐานถึง2 ล้านคนธกส.อัดว่า 3.1 แสนอัดเงินอีก 3.1 ล้าน คิกออฟโครงการเกษตร นายสมคิดรองนายกไปกล่าวในงานแถลงนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงสร้าง ไทยและโครงการ New Gen Hack บ้านเกิดโรงแรมคอนราดแบงคอกจัดโดยธนาคารธกส.ครับ เอา คุณจะไปพูดเศรษฐกิจพอเพียงก็พูดไปสิ ดันไปแหวะแผลรัฐบาลประยุทธ์แล้ว บอกว่าเดือนกรกฎาคมนี้ ตกงานอีกเพียบ เดือนนี้อีก2 ล้านคน จำได้ไหมครับ ผมพูดกับท่านเรื่องเศรษฐกิจถ้าใครติดตามสถานการณ์มาเรื่อยๆเนี่ย เขามีการประเมินจากหอการค้าไทยแล้วว่า จาก โรคระบาดครั้งนี้จะวิกฤตครั้งนี้คนจะตกงานถึง10 ล้านคน แสดงว่าของจริงฮะ นี่ในสมคิดแหวะแผลเองแล้วนะ แต่ลืมถามตัวเองไปว่าอ้าวเฮ้ย ก็กูเป็นรัฐบาลอยู่หรือว่า ก็เพราะว่าเขาจะเอาออกแล้วไง ดังนั้นวันนี้เรามาดูข่าวจะเห็นเรื่องพิษสง ของการปรับครม.แล้วนะครับ ผมเคยเตือนไปแล้วว่า ปรับครม.เนี่ย พูดง่ายๆว่าต้องรีบทำ ถ้ายิ่งช้าก็รู้อยู่แล้วว่าต้องปรับ ถ้ายิ่งช้าเดี๋ยวทัวร์ลงหนักตอนนี้ทัวร์ลงงอมพระรามแล้ว ประยุทธ์นี่ไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะ ถึงขนาดนายเต้จะมาเป็นรัฐมนตรีชัดเตาปูนจะมาเป็น เรื่องนี้ สื่อในเมืองไทยก็เขย่ากันสนุก แต่ผมบอกท่านนิดนึงนะครับ ถ้าคุณชัด เตาปูนจะมาเป็นรัฐมนตรีจริง ถ้านายเต้จะมาเป็นจริงแต่ผมไม่เชื่อว่าเป็นหรอก คนที่ท่านเห็นว่าหลอยถ้วยจริงๆยังมาเป็นนั้นอย่าไปว่าระบบ เพราะไอ้ระบบประชาธิปไตยวันนี้มันเป็นระบบที่ถูกสร้างโดยนายประยุทธ์ ที่ทำให้ระบบมันเป๋ไปหมด ผิดฝาผิดตัวไปหมด เพราะนายประยุทธ์ไปรวบรวมคนไร้อุดมการณ์ ยกย่องเจ้าพ่อท้องถิ่นทั้งหลายให้ขึ้นมามีอำนาจทั้งนั้น กรณีคุณธรรมนัสนี่ก็เหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ประชาชนเราเนี่ย ถ้าไม่แยกตรงนี้นะครับจะเกิดความรู้สึกทันทีว่ายึดอำนาจสักทีก็ดีวะคนเร็วๆทั้งนั้นขึ้นมาเอ้าก็เพราะไอ้คนเร็วๆทั้งหลายที่มันขึ้นมามันมาจากการยึดอำนาจและมันมาจากการสร้างของคนเร็วๆ3 ป.ทรราชนี่นะครับ ดังนั้นพี่น้องต้องแยกให้ออกและนี่คือ จุดปลายทางของระบบที่มันจะวิบัติ แน่นอนฮะถ้าคุณบอกว่านักการเมืองเลวคุณยึดอำนาจอีก ในภาวะวิกฤตอย่างนี้วิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้วิกฤตการเมืองอย่างนี้วิกฤตโรคระบาดอย่างนี้ เอาเลยฮะ ผมว่ามันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ ที่ผมพูดนี่ไม่ได้อยากไม่ใช่สะใจเพื่อซาดิสอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงเลยไม่ใช่นะครับ แต่ผมกำลังอธิบายเรื่องราว ให้ประชาชนติดตามว่าไอ้ความเลวทั้งหลายที่ถูก อ้างอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเป็นนักการเมืองเร็วๆทั้งหลายนี่ได้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีต้องด่าไอ้3 ป.นี่ครับ ต้องด่าไอ้3 ป.นี่ นะครับ วันนี้บอกท่านเลยนะครับว่าผมยังยืนยันว่า ปรับครม.วันนี้ที่มันยังจบไม่ได้เพราะนายประยุทธ์ไม่ได้มีอำนาจโดยเฉพาะครม.ส่วนบนผมเรียกครม.ส่วนบนกับครม.ส่วนล่างครม.ส่วนบนคือครม.เศรษฐกิจ ซึ่งวันนี้คนที่มีอำนาจในประเทศไทยนี้ เขาเห็นแล้วว่า ทีม ประยุทธ์ไปไม่ไหวแล้ว นายสมคิดไปไม่ไหว นายประยุทธ์ก็ไปไม่ไหวแล้วครับเขาเห็นครับ แต่ว่านายประยุทธ์ยังสนอง ประโยชน์เขาเต็มที่อยู่ แล้วการเปลี่ยนตัวนายประยุทธ์ยากก็เลยดันกันมาอย่างนี้ครับเข็นเรือทั้งแห้งอ่ะ เคยเห็นเรือแห้งไหมเข็นยากเหมือนกันนะถ้าอยู่บนน้ำนี่ไม่ยากแล้วครับแต่ถ้าติดเกยแห้งแล้วแม่เข็นยาก วันนี้เดลีนิวหนังสือพิมพ์วันนี้บอกบิ๊กตู่โวพรรคร่วมสัมพันธ์แน่นประชาธิปัตย์ระส่ำไม่เลิกอ้าว ไอ้ตกลงสัมพันธ์แน่นมันยังไงวะ นี่คือทัวร์ลงฮะ ระส่ำไม่เลิก วันนี้ท่านที่ดู Facebook อาจจะเห็นอะไรกลับหน่อยนะครับ แต่ถ้าดูใน YouTube ก็ จะเห็นว่าเราปรับเรียบร้อย ถามว่าวันนี้ที่นายประยุทธ์บอกว่า พรรคร่วมรัฐบาลยังจับมือกันแน่นปึ๊ก จริงไหมฮะ ก็ลองไม่ให้ตามสัดส่วนสิ ดังนั้นเวลาดูข่าวเนี่ยเราต้องเข้าใจว่านี่คือการต่อรอง คณะรัฐมนตรีในรัฐบาลครับ ที่นายประยุทธ์บอกจับมือกันแน่นปึ๊กเนี่ย เพราะว่ามันมีข่าวว่า กำลังต่อรองและจะแตกกันแล้ว อ้าว ถ้าพูดตามสัดส่วนนี่คุณชัดเตาปูนนี่คุณพี่ชัดของผมนี่ เจ้าของหนังสือพิมพ์สยามรัฐ เขามีสสมากกว่าพรรค ชาติพัฒนานะทำไมเขาไม่ได้รัฐมนตรีอ่ะ เอานี่เราพูดกันตามสัดส่วนตามคณิตศาสตร์การเมืองนี่ ดังนั้นวันนี้คลื่นลมการต่อรองในครม.ส่วนล่างเกิดแล้ว แล้วพยายามที่จะ ไปเชื่อมโยงกับครม.ส่วนบนเพราะนักการเมืองเขาก็เชื่อว่าเขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิชาการเราแก้ได้ คุณสมศักดิ์ก็เตรียมแล้วโคล้านตัวเนี่ย จะยัดเงินลงไปเพื่อให้ประชาชนเลี้ยงเขาก็คิดของเขาอย่างนั้น วันนี้ว่ากันจริงๆแล้วพอเราดูหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแล้ว เห็นชัดเจน ว่ามันแตกกันภายในและการแตกกันตรงนี้ต่อรองถ้าต่อรองแล้วไม่ได้ตามเหตุตามผลนี่เป็นปัญหาแน่นอนครับ นายประยุทธ์ถึงต้องออกมาบอกกระชับยืนยันยังกระชับกันแน่น ธรรมดาหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นี่นะต้องยอมรับว่าเขาเป็นหนังสือพิมพ์หัวเหลือง แต่ว่าวันนี้ ต้องยอมรับว่าวิธีพาดข่าวของเขาเนี่ยเขาเก็บข่าวชนิดที่ชัดเจนนะ ดูครับ หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์พาดหัว ที่ผมต้องเอามาให้ท่านดูก็คือ พาดหัวตัวโตแย่งโหน88 ปีประชาธิปไตย คำว่าแย่งโหนคือนักศึกษาก็จะเชียร์คณะราษฎร ฝ่ายเผด็จการทหารนายอภิรัชต์ก็จะเชียร์กบฏบวรเดช ตรงไหมฮะ ตรงดีนะ บางทีฉบับอื่นไม่กล้าพาดหัวตรงๆอย่างนี้นะ พาดหัวรองบอกภาคประชาชนทวงคืนมรดกคณะราษฎร ส่วนทหารชูวีรกรรมบวรเดช ไม่ได้ใส่กบฏไปเพราะว่าพวกเขาแนวคิดอันเดียวกันนี้ และพอพาดหัวอีกตัวหนึ่งลงมาบอกบิ๊กตู่คึกครม.พรรคร่วมสุดปึก พาดหัวว่าคึกสุดปึกก็คือมันไม่ปึกไง ผมให้ท่านดูตรงนี้ท่านจะเห็นแล้วว่า ข่าว การเมืองวันนี้เนี่ย มันเป็นข่าวที่บอกให้เห็นถึงความระส่ำระสายเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี ยิ่งนานไปทัวร์ก็ยิ่งลง แล้วผมก็เจาะลงไปซึ่งสื่อในประเทศไทยไม่มีและนี่คือ การเติมเต็มข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปก็คือครม.ส่วนบนประยุทธ์ไม่ได้ทำเองครม.เศรษฐกิจเนี่ยผมเรียกครม.ส่วนบน เขาจัดมาให้แล้วมันยังไม่ลงตัว แล้วที่สำคัญคือ คนเจ๋งๆไม่กล้าเข้ามา พอเห็นหน้าประยุทธ์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย หน้านายประยุทธ์หน้าเดียวนี่ก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วครับ ถ้ายังเอายี่ห้อนี้แปะไว้นี่ก็เหนื่อยฮะ นี่ไงที่ผม จำได้ไหมครับ คลิปของผมเมื่อวันที่18มิถุนา พี่น้องดูกันเป็นแสน วิวแล้วนะครับ ปรับครม.ส่วนบนทนรอไปก่อนนะยุทธ <laughs> นายประยุทธ์นี่ไหว้ทวยเทพเลยนะครับ เพื่อจะขอให้ได้ครม.ดีๆกลับมา แล้วถ้ามาดูบรรยากาศสิครับ วันนี้ แค่กรณีของหมอวรงค์ พอโผถูกหงายมาว่า หม่อมเต่าออกแน่นอน แล้วสุเทพ ก็จะเอา คุณอเนก อาจารย์อเนกนี่ดร.อเนกนี่มาเป็นแทน หมอวรงค์ชิ่งเลยครับ เป็นไงแน่นปึกเลยนะฮะ นี่เชียร์ประยุทธ์มานานตลอดนะ คุณหมอวรงค์บอกว่าจะไปตั้งกลุ่มเองแล้วจะมาเคลื่อนไหวเรื่อง รักชาติบ้านเมืองนี่เต็มที่เลยนะ ก็เห็นคุณ สุเทพเคลื่อนมาแล้วสสยังไม่ได้สักคน ไอ้ที่ได้5 คนนี่บัญชีรายชื่อเขย่งทั้งนั้นนะครับ แล้วหมอวรงค์จะไปได้เหรอ ไม่ใช่ดูถูกนะ แต่วันนี้มันบอกอะไร คนที่อยู่กับแสดงตัวอยู่กับเผด็จการประยุทธ์นี่มันไม่ใช่คนมีอุดมการณ์แบบที่เราเข้าใจนะครับ พอไม่ได้ประโยชน์กูก็ลา เอาเลยครับไปให้สบายนะหมอวรงค์นะนี่เป็นข่าวที่พลาดไม่ได้ต้องแจ้งให้ทราบเพื่อจะได้เห็นเบื้องลึกภายในหมอวรงค์นี่ หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวหนังทีวีก็ลงเนี่ย หมอวรงค์ลาออกนี่ฐานเศรษฐกิจพาดหัว หมอวรงค์ลาออกจากรปช.จะจัดตั้งกลุ่มการเมืองใหม่เอาเลยครับ ไหนๆก็โชว์อุดมการณ์ขนาดนี้แล้ว อย่าออกเพียงเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นรัฐมนตรี สุนัยนี่ไม่เคยได้เป็นรัฐมนตรีและไม่ได้เคยหวังฮะ แต่ว่ายืนหยัดกับประชาธิปไตยก็สู้กันอย่างนี้แหละครับ เรื่องปรับครม.เนี่ยครับเป็นประเด็นคลื่นลมที่ผมจำเป็นต้องจับ ไม่ใช่เพราะว่าแหมซ้ำแซะกับเรื่องปรับครม.แต่ว่ามันบอกให้เห็นถึงระบบการเมืองของไทยที่มันซับซ้อนคนมีอำนาจไม่บริหารคนบริหารไม่มีอำนาจนายประยุทธ์คือตัวแทนมีอำนาจในการบริหาร แต่ว่าต้องแสดงว่ามีอำนาจตลอดเวลา ก็หุ่นก็บอกเขาก็ชักขึ้นชักลงอย่างนี้แหละ เนี่ยวันนี้ทำท่านายกลั่นยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีพูดเข้าไปสิ ไม่มีอะไรแล้วก็ ขยับกันทุกพรรคหมดแล้ว แล้วตัวเองก็ยังบอกว่ายังแน่นปึก นายกยืนยันยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีเผยเคารพสัดส่วนแต่ละพรรคการเมือง ถามกลับใครจะไปยึดเก้าอี้รัฐมนตรีได้อ้าวถ้าไม่มีปรับคณะรัฐมนตรีแล้วไปเคารพสัดส่วนกันทำไมล่ะครับ <laughs> เห็นหรือยังครับ ยิ่งนานวันก็ยิ่งเจาะให้เห็น แล้ววันนี้หนังสือพิมพ์ทุกฉบับเขาเริ่มลุมแล้วครับ เพราะอะไร ข่าวปรับครม.มันเป็นข่าวใหญ่ มันเป็นข่าวที่ขายได้หนึ่งสองมันเป็นข่าวที่จะบอกถึงทิศทางนโยบายสามมันเป็น ข่าวที่จะบอกว่า ตกลงมันจะมีกินมากขึ้นหรือเปล่าวะพี่น้องประชาชนเราเนี่ยให้คนบริหารชุดใหม่เนี่ย เอาเมื่อเป็นอย่างนี้จะไปปิดปากเขาอย่างไงเขาก็ต้องจับตา วันนี้ กะว่าลบโละกัน15ครม.ครับรัฐมนตรี15คนจะมีการปรับใหญ่อันนี้จากประชาชาติธุรกิจ นะครับ อ้าว แล้วเรามาดูต่อ ประชาชาติธุรกิจบอกจะมีปรับใหญ่ ประยุทธ์ยังพูดกลับไปกลับมา เพราะไม่มีมันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่นะ อันนี้ไทยรัฐเมื่อวันที่21ย้อนหลังไปอีกหน่อยครับ เพราะเมื่อวัน จันทร์ผมไม่ได้คุยเรื่องนี้มากนักนะครับ สมคิดไลน์ถึงสมคิดยังไม่ปรับครม.ตู่ระบุข่าวรอยข่าวรายชื่อโผรัฐมนตรีเลอะเทอะ ก็เพราะนายสมคิด เริ่มแผงฤทธิ์แล้วไง ไปพูดในงานของธกส.นั่นน่ะ ที่ผมบอกท่านไปแล้ว Post Today เขาก็เริ่มวิเคราะห์แล้วล่ะครับ ตอนนี้แล้วกันเริ่มวิเคราะห์แล้วประยุทธ์เอ้ย ไม่ต้องปรับแล้วนะ ผมจะดูน้ำหน้าคุณที่ว่าเดือนกรกฎาคมคุณจะมีครม.ใหม่ไหมเอ้า เห็นบอกว่าจะมีนะข่าวภายในแต่ว่าไม่แน่นะครับ ถ้าไม่มีก็ อยู่กันไปอย่างนี้นะครับ นี่ของ Post Today นะครับ ปรับครม.ซื้อเวลาลุงตู่อุดรอยรั่วเรือแปะ นี่ สมศักดิ์เทพสุทินก็ถูกจ้องว่าเป็นคู่ขัดแย้ง กับทีมสี่กุมาร วันก่อนก็มาอาจกันทีแล้วตอนนี้บอก คงจะลอยลำแล้วมั้ง รู้ว่าไปแน่ๆแล้วสี่กุมารสมศักดิ์ปัดจ้อปมสี่กุมารสอนที่ครม.เรือเหล็กไม่ว่าแล้ว ทำไมไม่ว่า กูรู้มึงไปแล้วไงว่าไปก็เสียน้ำลาย ดังนั้นวันนี้ข่าวคราวที่ผมเอามาให้ท่านดู มันกำลังมีข้อมูลที่มาท้าทายนะครับ อดีตรัฐมนตรีเปิดตัวเลขหนี้สาธารณะไทยอ่วมหนักสุด แน่ล้มละลายอื้อนี่หนังสือพิมพ์ มา ข่าวสดนะครับ การส่งออกติดลบ 22.5 รูปธรรมครับ ถ้าคุณไม่ต้องปรับครม.อยู่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ฝีมือของชุดเดิมคุณสมคิดก็หมดท่าแล้วเนี่ยนะ นี่ล่าสุดครับโรงงานเย็บผ้าใหญ่ในนิคมอุตสาหกรรม304ที่ปราจีนบุรี ปิดตัวเองปิดกระทันหันอีกเหมือนกันครับ เรื่องโรงงานปิดนี่บังเอิญนี่เอามาปิดกันวันที่ข่าววันที่24มิถุนาครับเลยเอามารายงานให้ท่านทราบหน่อยเป็นโรงงานเย็บผ้าอยู่ในนิคม304ที่ศรีมหาโพธิ์นะครับปิดตัวลงเป็นที่เรียบร้อยคนงานตกงานกระทันหัน วันนี้การเมืองไทยมันออกอย่างอื่นไม่ได้ครับ เข็นเรือทั้งแห้งไปอย่างเงี้ย ปรับประยุทธ์ออกก็ไม่ได้ พรรคร่วมรัฐบาลปึกเนี่ยหมายความปึกบนพื้นฐานโควต้าที่ชอบทำนะ ถ้าไปเอา ประชาธิปัตย์ออกจากกระทรวงพาณิชย์ คลื่นลมก็ ตีเรือพังได้นะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเอา ภูมิใจไทยออกจากกระทรวงคมนาคมสิครับจะอยู่ได้ไหมเอา ทางออกของประเทศไทยไม่มีแล้วครับ ต้องกระเสือกกระสนกันอยู่อย่างนี้ ยุบสภา ลืมเสียเถิด ไม่มีทาง มาดูประเทศใกล้ๆบ้านเราหน่อยไหมครับ ข่าวนี้ เป็นข่าวมาจากสิงคโปร์ครับ ประกาศยุบสภาเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันที่ 23 ประธานาธิบดีประกาศยุบสภาแล้ว กลไกปกติของสิงคโปร์เขายังทำงานอยู่ นี่คือตัวอย่างเห็นชัดเจนว่าสภาที่ไทยอยู่วันนี้มันเป็นสภาเฟก มันเป็นสภาไม่จริงมันไม่ใช่สภาประชาธิปไตย ดังนั้นการแก้ปัญหาไม่มีทางออกอื่น สิงคโปร์นี่ก็หนังสือกรุงเทพธุรกิจก็ลงข่าวสิงคโปร์ประกาศยุบสภาเลือกตั้งใหม่10 กรกฎาคมครับ ท่านเห็นไหมครับเขาจะมีคณะรัฐมนตรีใหม่ ทั้งที่สิงคโปร์เขาก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจเขาก็ไม่ได้หนักเท่าไทยนะ แต่เป็นจังหวะเวลาที่เขาคิดว่าเขาได้แก้ปัญหาโควิดได้ดีแล้ว อะไรดีแล้วเขาก็ชิงยุบสภาเลยเพื่อว่าจะได้เป็นรัฐบาลต่อประยุทธ์ ก็ไหนบอกว่า แก้โควิดได้สุดยอดเลยเศรษฐกิจก็ดีหมดอะไรก็ดีหมดเป็นวีรบุรุษ ยุบสภาเลือกเลย กลไกประชาธิปไตยจะได้ทำงานเนี่ย ก็เพราะมันไม่ใช่ประชาธิปไตยไง ผมเอาข่าวเรื่องสิงคโปร์มาให้ท่านดูนี่ ก็เพื่อให้ท่านเห็นความเป็นจริงว่า ระบบของเรามันพิการครับ ทำอะไรไม่ได้นี่คือข่าวประจำรายการสำหรับวันพฤหัสที่ 25อย่าลืมนะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกดด้วย ถ้ากดแล้วไม่เป็นไร แล้วกดกระดิ่งด้วยครับจะได้เตือนสัญญาณว่าเราจะได้ติดต่อกันท่านจะได้ ไม่ต้องคอยเปิดดู สัญญาณมันจะเตือนไหมว่ามาแล้วสุนัย ขอให้ขยับขึ้นสักหน่อยนะครับ กดแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ด้วยนะครับอันนี้สำคัญครับ ทุกครั้งที่ดูคลิปช่วยกดไลค์ แล้วก็คลิปของเรานี้จะกระจาย เรื่องราวในรั้วในวังก็จะได้ไปถึงพระเนตรพระกรรณเรื่องราวของประยุทธ์ เผื่อประยุทธ์จะได้ฉลาดบ้างจะได้เห็นคลิปของเราถึงจนได้แล้วครับ ถ้าทุกคน ช่วยกันกดไลค์ อย่าลืมนะครับโทรทัศน์ของเรานี้ไม่ใช่โทรทัศน์เพื่อประชาธิปไตยธรรมดา แต่ท่านเป็นเจ้าของด้วย แล้วนี่คือห้องปฏิบัติการประชาธิปไตยดังนั้นภารกิจต้องมีร่วมกันนะครับ ชมคลิปทุกครั้ง กดไลค์ด้วยครับขอบพระคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ครับวันเสาร์ครับสวัสดีครับ